สวัสดีค่ะวันนี้มาที่ก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจ ได้มิชลินสามปีซ้อนนะอยู่ถนนจันทร์สี่สิบสี่ขายดีมาก ขายดีมากคือเขามีเครื่องในทุกอย่างแต่ว่าแม่บอกว่าเออเอาใส่แค่ อันนี้หมูกรอบโลละแปดร้อย ก็เลยสั่งหมูกรอบมาโลหนึ่งเขามีแบบท็อปปิ้งให้เราสั่งเลยนะนี่เดี๋ยวลองกินหนังหมูดู อืม หนังหมูของเขากินแล้วเหมือนกระเพาะปลาเลยคุณผู้ชม กินแล้วเหมือนกินกระเพาะปลา ขอบคุณมากลูกรักนี่ค่ะคุณผู้ชม คือน้ำซุปเขาอะมันแซ่บดี น้ำซุปเขาอะ จะหอมหอมพริกไทย มิชลินสามปีซ้อนนะ แต่เรื่องหมูกรอบเนี่ยยังมันอยู่ ต้องมีการปรับปรุงนิดหนึ่ง หมูกรอบอะมันมัน หมูกรอบเขามันมาก ขายดีมาก ขายจนรวยวันหนึ่งขายได้หลายแสน วันหนึ่งอ่ะเขาขายได้หลายแสน เขาขายตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงนะ แล้วก็ สี่โมงครึ่งก็ปิด นี่ค่ะ อืมแขนเสื้อ เดี๋ยวมาโดนตัวเผ็ดอีก นี่คุณผู้ชม ก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจ มิชลินสามปีซ้อน อืม ลิ้นเขาอร่อยมาก คุณผู้ชมลิ้นเขาอร่อยมากเนี่ยลิ้นหมูค่ะ อืม แบบว่าละลายในปากเลยอ่ะ ลิ้นหมูเนี่ย อืม ชามใหญ่นะเขาให้ชามใหญ่มาก อืม เฟซบุ๊กไลฟ์อืม หมูกรอบเขาใช้ได้นะหนังค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยหนังกรอบๆเนี่ย อืม แต่ตรงเนี้ยมันจะกินไม่ได้มันมันนะ มันมัน อืม ก๋วยจั๊บอีกชามนึงอ่ะ สั่งไปสามชามได้แค่ชามเดียว เออเร็วๆเผ็ด อ่าเผ็ด กินได้แต่หนังตรงนี้ตรงนี้เขาแบบมันอ่ะคุณผู้ชม อืม เนี่ยตรงนี้กินไม่ได้เลยมัน คือจะบอกว่า <coughs> เครื่องในอร่อยแต่หมูกรอบยังไม่ผ่านนะ เขาต้องอบให้มันแบบว่ารีดน้ำมันออกไง ต้องรีดน้ำมันออก อืม อืม เส้นก๋วยจั๊บข้าวเหนียวนุ่มอร่อย ลิ้นอร่อย อืม ลิ้นอร่อยมาก หมูกรอบยังไม่ผ่าน ไม่กลัวหล่น เพราะว่ามันมันไง มันมันเนี่ยตรงนี้มันมาก ต้องไป ไปทอดซ้ำอ่ะให้น้ำมันมันออก นะ คืนไม่ได้ หมูกรอบยังไม่ให้ผ่านนะเพราะว่ามัน กินไม่ได้ หมูกรอบต้องยกให้กระจับกินพื้นอันนี้โลละพัน แต่ของเราจะแห้งเลย ก็จับกินพื้นอ่ะหมูกรอบ อืม จะแห้งเลยอร่อย อันนี้เราลองมาชิมแบบ original ที่ไม่ใส่พริกดูค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา คือจะบอกว่าน้ำซุปที่เนี่ยมันอร่อย เส้นก๋วยจั๊บข้าวเหนียวนุ่มไงคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมาก อืม เส้นก๋วยจั๊บอร่อย อืม เส้นก๋วยจั๊บใช้ได้เลย นี่นี่ลิ้นหมูลิ้นหมูลิ้นหมู อืม ว้า แขนเสื้อไปโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเผ็ดไปทั้งตัว โอ้ยอร่อย ลิ้นหมูนี่ให้เลย ลิ้นหมูให้เลยแต่หมูกรอบยังไม่ผ่าน มันมันไง อืม มันสะใจ เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยโอ้โหสะใจมาก สะใจมาก เนี่ยแล้วหนังหมูเขาเนี่ยอร่อยนะ กินแล้วมันเหมือนกินกระเพาะปลาเลย อืม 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 ก๋วยจั๊บเส้นเขาสุดยอดน้ำแกงสุดยอด อืม <laughs> สมกับรางวัลมิชลินสามปีซ้อน สลิมดิ้งเลมอนเบอร์รี่ค่ะชามะนาวค่ะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะไม่ได้ผสมแป้งค่ะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นนะคะเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวด้วยค่ะมีวิตามินอีวิตามินบีวิตามินซีและแคลเซียมนะคะช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในระบบขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระแล้วก็ลดความอ้วนละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้เราไม่เป็นโรคหัวใจไม่ตีบไม่ตัน ละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้เราไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ลดความอ้วนรับประทานนะคะสิบห่อพันห้าร้อยสองร้อยแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะเหมือนคุณแม่เห็นไหมกินหมูกรอบขนาดนี้ กินขนาดนี้แต่เราไม่ต้องห่วงเลยเพราะเรามีตัวช่วยสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่ชามะนาวนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งไทยทีชาไทยอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดแปลว่าหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งคนเป็นเบาหวานความดันกินได้บำรุงหัวใจบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงผิวแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงค่ะนะคะห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีส่งได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อพันห้าส่งฟรีนะคะส่งได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็มเจ็ดพันแต่ราคาแค่สองพันส่งฟรีส่งได้ร้อยสี่สิบซองร้อยร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อราคาเต็มหมื่นห้าเราขายแค่สี่พันนะคะส่งฟรีส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วนะคะมีอย.นะคะเราขายส่งนะคะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหนึ่งแสนคนเราส่งออกไปทั่วโลกค่ะ นะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ วันนี้มีโปรนะคะโปรวันออกพรรษาวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมวันออกพรรษาเราจัดโปรวันออกพรรษานะคะห้าร้อยไม่ขายขายแค่ยี่สิบเก้าบาทห้าร้อยไม่ขายขายแค่ยี่สิบเก้าบาทค่ะโปรสิ้นสุดคืนนี้เที่ยงคืนค่ะ สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อไม่มีแป้งผสมคนเป็นเบาหวานความดันกินได้สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะเป็นไฟเบอร์รับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงดีท็อกล้างลำไส้เรากินมันๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยดีมากๆนะคะสิบสองกล่อง สองพัน รับประทานนะคะหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วนะคะน้ำหนักลงสิบกิโลโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องไปดูดไขมันนี่ค่ะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอรี่เราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมโปรวันฮาโลวีน ห้าร้อยไม่ขายขายสามสิบเอ็ดบาทห้าร้อยไม่ขายขายสามสิบเอ็ดบาทต้อนรับโปรวันฮาโลวีนสิ้นสุดสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี้เราขายดีมากเราผลิตออกมาล้านกล่องหมดแล้วนะคะสองเดือนไม่มีของขายนี่ของใหม่มีอย.นะคะเพิ่งผลิตเสร็จวันที่หนึ่งตุลาเพิ่งจะได้ยี่สิบเก้าวันนะคะห้าร้อยไม่ขายขายสามสิบเอ็ดบาทโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แกง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดสามสิบเอ็ดบาท